Land Rover ฉลองครบรอบ หกสิบ ปี พยัคฆ์ร้าย ศูนย์ศูนย์เจ็ด วิถีสุภาพบุรุษ Gentlemen Lifestyle ครบเครื่องเรื่องสุภาพบุรุษ ถ้าพูดถึงนิยายสายลับที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ก็คงหนีไม่พ้นเจมส์ บอนด์สายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นิยายที่ถูกเขียนขึ้นโดยเอียนเฟลมิง ก่อนจะถูกดัดแปลงมาเป็นภาพยนตร์มากมายหลายภาค อย่างที่เราได้ทราบกันในปัจจุบันนี้นะครับ เมื่อช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย Land Rover ได้เปิดตัวรถรุ่น Defender วี แปด Blonde Edition เพื่อฉลองการเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง ศูนย์ศูนย์เจ็ด No Time to Die ภาคล่าสุดจากซีรีส์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ที่นำแสดงโดย Daniel Craig และล่าสุดเนี่ย Land Rover ก็ได้กลับมาเอาใจสาวกพยัคฆ์ร้าย ศูนย์ศูนย์เจ็ด กันอีกครั้ง กับ Land Rover Defender เก้าสิบ James Bond เพื่อฉลองการครบรอบ หกสิบ ปีของภาพยนตร์สายลับสุดคลาสสิก แต่การกลับมาครั้งนี้เนี่ย ความพิเศษของมันก็คือ รถยนต์รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อลุยศึก สองพันยี่สิบสอง Bowler Defender Challenge โดยเฉพาะครับ Bowler Challenge เนี่ยเป็นซีรีส์การแข่งขันแรลลี่แบบ One Make ซึ่งถูกจัดมาเพื่อเป็นการปูทางเข้าสู่การแข่งขันแรลลี่ระดับโลกต่างๆนะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยแต่ละทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน จะต้องขับรถ Land Rover Defender ที่ถูกเซตไว้สำหรับแข่งขันโดยเฉพาะ และต้องขับรถลุยในสภาพภูมิประเทศที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นทางดินลูกรัง ป่าลึก หรือแม้กระทั่งเทือกเขา ซึ่งผู้เข้าแข่งขันรายการนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์มาก่อนก็ได้นะครับ สามารถลงสมัครได้เลย โดยที่ทาง Bowler จะคอยให้คำแนะนำช่วยเหลือบรรดานักแข่งหน้าใหม่ เพื่อให้ได้รับใบอนุญาตการเข้าแข่งขัน และหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันในปีนี้ก็คือ มาร์ค ฮิกกิน เจ้าของตำแหน่งแชมป์ British Rally สามสมัย โดยที่มาร์ค ฮิกกินเนี่ยเคยเป็นสตันท์แมนให้กับภาพยนตร์เรื่องเจมส์ บอนด์มาแล้วถึง สี่ ภาค ได้แก่ Quantum of Solace Skyfall Spectre และ No Time to Die และเจ้าตัวพร้อมกับผู้ช่วยคนขับอย่างแคลร์วิลเลียมเนี่ยก็ได้ขับพา Land Rover Defender เก้าสิบ James Bond ที่ custom ขึ้นมาสำหรับรายการนี้โดยเฉพาะคว้าชัยชนะที่ North Wales Lake ของรายการ สองพันยี่สิบสอง Defender Bowler Challenge ได้อย่างงดงาม ก่อนที่จะลงแข่งในสนามต่อไปที่ Welsh Hill Rally ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ครับ Land Rover Defender เก้าสิบ James Bond เป็นรถยนต์ SUV ที่มีสีดำดูเคร่งขรึมและดุดัน ตัดด้วยสีทองที่ถูกเพ้นคำว่า หกสิบ บริเวณหลังคาและประตูของทั้งสองฝั่ง ซึ่งภายในสีทองเนี่ยก็จะถูกแทรกไปด้วยสีดำที่เขียนด้วยรหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ พร้อมกับสัญลักษณ์ปืนที่เป็นเครื่องหมายการค้าของภาพยนตร์ชุดนี้ บริเวณฝากระโปรงด้านหน้าและแฮชแบ็กก็ถูกสกรีนด้วยสีทองที่เต็มไปด้วยชื่อภาคต่างๆของเจมส์ บอนด์แบบครบถ้วน ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่า ศูนย์ศูนย์เจ็ด มีภาคอะไรบ้างเนี่ยก็สามารถเดินไปดูที่ตัวรถได้เลยนะครับ Land Rover Defender เก้าสิบ James Bond ใช้เครื่องยนต์ Turbocharger แบบ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลัง สามร้อย แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที พร้อมด้วยเกียร์ออโต้แบบ แปด สปีด และโดยความพิเศษที่ใช้สำหรับการแข่งขัน ทำให้มันเนี่ยถูกปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของรถยนต์ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสริม roll cage ในห้องโดยสาร ระบบระบายความร้อนสำหรับเครื่องยนต์และเกียร์บ็อกซ์ ท่อไอเสียแบบสปอร์ต ติดตั้งระบบสั่นสะเทือนจาก Fox มีการดัดแปลงตัว subframe และสปริงเป็นที่เรียบร้อย รวมไปถึงช่วงล่างที่ติดตั้งด้วยล้อโบเลอร์ขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมกับตัวยางที่พร้อมจะตะลุยไปทุกสภาพพื้นผิวเลยนะครับ Land Rover เนี่ยถูกใช้ในภาพยนตร์เจมส์ บอนด์มาตั้งแต่ภาค Octopussy ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม แล้วนะครับ โดยรถในตอนนั้นเนี่ยชื่อว่า Range Rover Convertible เรียกได้ว่าเจมส์ บอนด์กับ Land Rover เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากๆ และคาดว่าจะมี edition พิเศษที่น่าสะสมออกมาอีกแน่ๆในอนาคตสำหรับแฟนสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด และรถ Land Rover ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Land Rover ฉลองครบรอบ หกสิบ ปี พยัคฆ์ร้าย ศูนย์ศูนย์เจ็ด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องวิถีสุภาพบุรุษ และ Facebook Fanpage วิถีสุภาพบุรุษด้วยนะครับ Gentlemen Lifestyle อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ